ไม่ไม่ไม่เรารู้สึกที่รู้สึกดีกว่าคือแบบมีบางคนนะขอบคุณมากๆเลยที่แบบพยายามร้องตามเราแต่ไม่รู้จักเนื้อนะไม่อยู่อย่างเงี้ย
ยังไงฮะ ยังไง เฮ้ย คือคือ ทำไมใช่แบบฝรั่ง
ไม่ คือเขาพยายามร้องตามเราไงแต่เขาไม่รู้จักเนื้อก็พยายามจะแบบเออพยายามจะร้องตามอ่ะ
เข้าใจ ใช่ ใช่
แล้วก็แบบกระโดดก็อย่างนี้
ถูกต้อง
เออขอบคุณมากขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาปรบมือให้ตัวหน่อยได้ไหมครับ โอเคสุดยอดมากๆนะครับเดี๋ยวมี สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะนะคะโอ้โห
ครับผม โอ้โห
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ทั้งสี่ท่านอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
เสียสละ
อ่า แต่ต้องบอกว่ายังไม่ใช่เท่านี้เพราะว่าทั้งสี่ท่านยังคงอยู่กับเราแล้วก็เดี๋ยวจะแจกเสื้อให้กับแฟนคลับด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่เราจะแจกเสื้อนะครับจนถึงประมาณตีหนึ่งได้เลยนะฮะ
อาจจะ
นานไปพี่
นิด
เอาเหรอ
นานไปนานไปครับ
นิดนึงนานไปนิดนึงนะคะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ระหว่างที่เราหาในส่วนของแฟนคลับกันนะคะตอนนี้ค่ะเรามีเสื้อหมดหกตัวมีใครที่เกิดในวันนี้บ้างมีไหมคะใครเกิดวันนี้ขอหกคนต้องมีบัตรประชาชนจ้ะลูก
โอเค โอ้โห โอ้โห
นี่มันจะยากอยู่ตรงนี้โชว์บัตรประชาชนเดินหาเจ้าหน้าที่ของเราเสื้อส้มด้านนี้เลยนะคะมาเลยนะคะตอนนี้ถ้าเกิดไม่มีใครเกิดในวันนี้เอาเป็นอาทิตย์นี้ก็ได้ขอแค่หกท่านเท่านั้นแจกกันง่ายๆเลย
นี้นะคะ มานี่เลยยกมือแล้วมานี่เล
มาเลยนะคะมาเลยอ่ะ
ยทางนี้เลยค่ะ
หาเจ้าหน้าที่เสื้อส้มเลยระหว่างเรารอค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์กันนิดนึงก่อนละกันเริ่มจากพี่ใหญ่ก่อนเลยดีกว่านะคะตอนนี้พี่ใหญ่มีผลงานอะไรดีบ้างคะ
ครับ ผมไม่ตอบได้ไหมฮะบอกว่าเป็นพี่ใหญ่นะบอกเป็นน้องเล็กได้ไหมฮะ
โอ้ ได้น้องเล็กสะดวก
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับก็ตอนนี้นะครับก็มี มีอัลบั้มพิเศษนะครับผมที่เป็นโปรเจกต์ ของทาง จี เอ็ม ที วี นะครับก็คืออัลบั้มที่ชื่อว่า Calling Love สองนะครับก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าว่าจะมีวางแผนเมื่อไหร่นะครับก็คงจะเป็นประมาณสักกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับก็จะมี วางอัลบั้มนะครับผมก็จะมีทั้งหมดแปดคนนะครับมี
ค่ะ
มีรุจนะครับผมมีพี่บีมกวีนะครับ นะฮะ นะแล้วก็มีมีพี่ปีเตอร์นะครับมีพี่โรสนะครับผมมีพี่เอมอรรถพลนะครับมีวัชรวลีนะครับแล้วก็มีพี่แจ็คชวินแล้วก็ปิดท้ายด้วยต้นนะครับเอฟนั่นเอง
ค่ะ
มีแปดคนนะครับ
นะครับ แปดคนครับ
มีกี่เพลงครับสามเพลง
แปดเพลงครับ
อ๋อ
คนละเพลงนะแต่ว่าวัชรวลีมีสามคนนะครับก็จะเป็นถือว่าเป็นคนเดียวแล้วกัน
ต้องบอกว่า
ขอบใจมากกันนะฮะแล้วก็ ซิงเกิลของรุจนะครับที่อยู่ในอัลบั้มนี้เนี่ยนะก็คิดว่าน่าจะมาต้นปีหน้าได้ฟังแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ก็มี
ค่ะ
วี เจ พิธีกรนะครับทางรายการ
ค่ะ
Live at G นะครับผมทุกๆหกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับแล้วก็มีน้องมดด้วยนะครับผมแต่ว่าสองคนนี้จะไม่ได้จัดด้วยกันแน่นอนนะครับเพราะว่า ต้องต่อยกันแน่นอน นะครับนะครับหลายๆคนที่ติดตามอยู่นะครับก็ขอให้ดูนะครับผมถ้าหากว่าจะเจอพวกเราก็ถือว่าโชคดีมากครับ
อืมนะคะโอ้ผลงานเยอะจริงๆอ่ะทีนี้ฝั่งคุณนนท์บ้างดีกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง ป่ะ เชื่อค่ะ <laughs> พูดนี้อยู่กัน
ค่ะตอนฮัลโหลตอนนี้นะคะนุชก็มีซิงเกิลประกอบละครนะคะ
อ๋อ ค่ะ
รู้ไหมว่าละครเรื่องอะไร
รู้ไหมคะ
แรงเงา ไม่ใช่ไม่ตายแล้วใครจะมาตีหัวเราเนี่ยไม่ใช่นะคะเรื่องเจ้าแม่จำ เป็นนะคะที่พี่ป้องเล่นไง พี่ป้องกับยิปซีเล่นน่ารักมากนะคะนุชร้องเพลง
อ๋อพี่ชอบชอบมากเพลงนี้เพราะมาก
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
ร้องได้ไหม
ร้องได้เปล่าเคยฟังยัง
อะไรนะ
ขอขอ
รัก
ชื่อ
ขอลองสัก
ยิ่ง
เพลง
ท่อน
ยิ่งรักยิ่งทรมาน
อ๋อเออ
แซ่บปะ
ยิ่งรักยิ่ง
น้องเป็นสาวขอนแก่น ไม่ใช่เหรอ คนละเพลงกันเหรอ
ไม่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 ค่อยคุ้นเลยนะคะเนี่ย
นึกนึกว่าเพลงนี้นึกว่าเพลงนี้
ขอโทษนะคะ นั่นแหละก็นะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะประกอบละครชื่อว่ายิ่งรักยิ่งรอเอ้ยยิ่งรักยิ่งทรมานนะคะใช่แล้วก็มีเอ่อซิทคอมเรื่องผู้กองเจ้าเสน่ห์นะคะทุกวันอาทิตย์เอ่อสิบโมงสิบห้านะคะช่องสามแล้วก็รายการ Live at G เหมือนกันนะคะอ๋อซิทคอมนุชเล่นเป็นน้องพี่มอสนะคะชื่อว่าน้องมานีนะคะแล้วก็นอกจากนั้นตอนนี้คุณแม่ก็บำบัดที่ให้ที่ศรีธัญญาค่ะใช่ก็พยายามบำบัดอยู่นะคะ
เออดีดี
ค่ะ
หลายคนอึ้งเลย นะคะอ่ะทีนี้ค่ะทางด้านสาวสวยอีกหนึ่งดีกว่านี่เซ็กซี่กว่าใช่ไหมซีรีส์ของ
โอ้โห
เล่าให้เขาไป
เรา
เซ็กซี่จนเสื้อขาด
ฟังไปว่าผลงานที่ผ่านไปคืออะไร
เอาผลงาน
เดี๋ยวนะ
เอาผ่านไปเลยเหรอเนี่ย
ผลงานที่ผ่านไปจะสอนจะสื่อถึงพี่กันใช่ไหม
ไม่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 
ให้มันสาวไปเรื่อยๆหรือเปล่า
เออด้วยกัน
โอเคอ่ะผลงานที่ผ่านมานะคะมิสไซงอนค่ะ
เล่าให้เขาฟังไปว่าใครเป็นพระเอก
เอ่อใครเป็นพระเอกคะตอบได้ไหมคะ ชัดนะคะ
ครับผมชัดครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพระเอกพระเอกพระเอกที่บี้สุกฤษฎิ์เล่นหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่เหรอใช่
นั่นมันรักจากใจพี่
อ๋อใช่
ครับผม
แล้วแล้วแล้วโอเคโอเค
คนละเรื่องคนละเรื่องกัน
โอเคโอเค
นะคนละเรื่องนะคะก็เพิ่งผ่านไปจบไปแล้วนะมิสไซงอนไหนมีใครได้ดูหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ
อ่าเต็มเลย
โอ้โห
ดีค่ะดี
ไม่มีคนแถวนี้เลยมีแต่แฟนคลับ
ครับผม
ไม่เป็นไรยังดีค่ะยังดี
อ้าวเขาก็อย่างนี้แหละนะ
อ่า ก็สำหรับผลงานที่ผ่านมาก็คือมิสไซงอนแต่ว่า
ครับ ครับ
ผลงานที่จะตามมาก็ต้องติดตามกันเรื่อยๆไปนะคะค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับ สู้พี่นุชไม่ได้ครับพี่นุชมีเหมือนกันละครเวทีเหมือนกัน
เรื่องอะไรคะ
มิสเตอร์ไส้อั่ว
อ่าทางนี้พระเอกจะว่ายังไงคะ
เจ๋งเหมือนกัน
เอาเถอะ ชอบชอบชอบ
อาค่ะ
ชอบผม ชอบเหมือนกัน
ค่ะจากหนุ่มสุดหล่อเราค่ะ
ครับผมก็ผลงานล่าสุดนะฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่าหนึ่งในพันล้านนะครับก็
ครับ
อืม
ตอนนี้มีซิงเกิลออกแล้วก็มี เอ็ม วี ออกแล้วด้วยนะฮะใครที่ชอบก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์แล้วก็มีละครซิทคอมครับครับลูกพี่ลูกน้องนะฮะ
โอ้โห ค่ะ
on air ทุกวันเสาร์ครับเวลาหกโมงเย็นทางบุรณายทีวีนะครับแล้วก็มีละครละครยาว
โอ้เยอะเยอะเยอะมาก
ละครทีวีนะครับเรื่องคู่กรรมครับตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ
นะครับ เล่นเป็นอะไรครับเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นวนัทครับวนัท
เล่นเป็นกรรม
สังเกตสายตาสังเกตสายตา
ครับผมผมยอมครับผมยอม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนนขอเล่นอะไรหน่อยได้ไหมอะคะพี่พี่กันอย่าโกรธแล้วนะ
ครับครับครับ ครับไม่เป็นไรครับ
นนว่าไม่น่าใช่กรรมอะค่ะ
ครับ
แล้วเป็น
ไม่เป็นไร
แล้วเป็นอะไรคะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่มีอะไรผ่านไปผ่านไปเรารู้กันอยู่นะเรารู้กันอยู่
ครับ อ่ะ
ไม่เข้าใจ
เอาละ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 ผมยอม
เฮ้ยทำไม ทำไมลุงตามไม่ทันอ่ะ
ไม่แต่เป็นอะไรสุดท้ายก็หล่อใช่ไหมคะ
จบจบโอเคจบครับผม
จบนะ
ผมรักตรงนี้ครับ
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้
นะครับคู่กรรม
เมื่อกี้พี่กันเออ
น่าจะ on air ประมาณกุมภา
ครับ
ปีหน้านะครับผม
เออ
แล้วก็หมดแล้วครับผมหมดแล้ว
หมดแล้วพอได้แล้วพี่แค่นี้พี่ก็
เยอะแล้วครับ
พาน้องไปเลี้ยงด้วยนะคะ
ฮะ
อ้าวก็แบบงานเยอะขนาดนี้พาน้องไปเลี้ยงด้วย
อ๋อได้ครับได้ครับได้ครับเลี้ยงอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยว
เออ เอาเอาแบบบุฟเฟ่อะไรอลังการหน่อยละกัน
บุฟเฟ่สุพรรณมาก
สุกุเฟ่ไส้อั่ว
เออ
เรายังไม่จบเลย
พี่รุ้พี่รุ้เล่นไส้อั่วได้แล้วครับ
ขอขออนุญาตอะไรอย่างนะคะเมื่อกี้พี่กันเขาฝากรหัสไปอ่ะ
ครับ
ว่าว่า
อยากจะฝากรหัสเราดาวน์โหลดของนนด้วย
รหัสอะไรครับมาเลย
ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หกเก้าเก้าแล้วกดโทรออกค่ะ
ครับอันนี้นี่กระโดดอะไรหรอ เอ้าก็บอกว่าถึงกระโดดอะไร
โหลดโหลดเพลงนะคะทั้งอัลบั้มเลยเพลงใหม่เพลงเก่าโหลดได้ทุกเพลง
เพลงอะไร โอเค
โอเค
ใช่
อ่ะนะคะทีนี้เราได้ของท่านผู้โชคดีแล้วนะคะเดี๋ยวมาเลยมารับเสื้อนะคะกับทั้งสี่ท่านเลย
คือ น้องๆพี่ๆเขามายืนรอประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะครับ
เขารอพี่รุ้เนี่ยครับเล่นเล่นเล่นไส้อั่วอยู่ด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวให้รับกับคุณน็อตก่อนเลยค่ะถ่ายรูปกันได้เลย เดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อน โอเคอ่ะทีนี้นะคะผ่านไปแล้วหนึ่งท่านท่านที่สองค่ะบอกว่า
ครับผมเชิญเลยจ้ะ
ขอรับจากคุณกันค่ะนะคะ อ๋อ อ่ะท่านที่สองเชิญค่ะ
ขอรับจากกันนะฮะ อ้าวไม่ถ่ายรูปด้วยนะครับ
ไปถ่ายรูปด้วยถ่ายรูป
ไม่อยากถ่ายด้วยครับนะฮะ
พอพอไส้อั่ว
เฮ้ยเฮ้ยออกมาออกมาแต่เราเขาทำไมเรา
ไม่ใช่เขา
เออ
เขาถ่ายรูปกันได้
คน เขาถ่ายด้วยกันทั้งหมดดิ
เอา โอเค
ครับผม
โอเคอ่ะที่
เหมือนเราเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันไม่รู้ ลำบากใจ
เอาแบบต่อไปให้
เออ
รับจากฉันด้วยค่ะ
เออ
เชิญค่ะ
แล้วกับ
อันนี้นี่รับรับจากใครครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะนี่สาวสวยของเรา
แล้วใครครับ
จากซีรีส์นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแอบตรงนี้ทำไมเนี่ย
บ้าง
ค่อยเข้าไป
ขยับมุมกันอยู่ตลอด
ขอบคุณครับ
อ่าทีนี้รับจากหนุ่มสุดหล่อกันบ้าง
ไม่เอาเสื้อไปครับ
จากผมเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
จากผมเหรอ
ภูมิใจมีความสุข
อะไรแล้ว
เฮ้ย มีคนรักกับพี่รุ้ด้วยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อ มันยังไงอะฮะ
ขอให้รักกันอย่างนี้
เดี๋ยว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  ไหนไหนไหนร้องเพลงอะไรเชิญครับขอบคุณมากเลยนะครับ
อ่าอีกหนึ่งนะกันค่ะนะคะฐานะเป็นพี่ใหญ่
รับจากใครครับ
เราจะ
ไอ้ยา
เยอะ
นั่นไง อ๋อ
นั่นไงพอมาแล้วมาไม่หยุดเลยไง
สงสัยชอบกิน เปล่าสงสัยพี่ชอบกินไส้อั่วใช่ไหมคะ
ก็อร่อยดีนะ
ไปเธอทั้งคู่ ไปสู่ประตู
ไอ้เพลงนี้ไม่ใช่
สุดท้ายตัวสุดท้ายให้เราจับคุณกันดีไหมคะ
อ่าเอางี้เหรอโอเคมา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 
เรา รู้สึกว่า
อะไรกันเนี่ย
เออจะหลายทีมากเลยเอออ่ะรับรับจากทั้งสี่คนเลยดีกว่า อืมนะคะค่ะ
ผมขอเป็นเงาอยู่ข้างหลังก็แล้วกันนะครับเฮ้ยเข้ามาสิ
โอเคนะคะขอบคุณมากๆขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทั้งสี่ท่านอีกหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครั้งค่ะ
สุดยอด
อ๋อทั้งคุณยศคุณกันนะคะคุณนนท์คุณชิ
ยังไม่อยากไปเลยเนาะ
ไม่อยากอะสนุก
ปปี้
จริงๆให้เล่นเดอะสตาร์คาเฟ่สักชั่วโมงนึงก็โอเคไม่มีปัญหาอะไร
ดี จริงๆค่ะ
ดนตรีพร้อมไหมครับดนตรี
ว้ายเขาไปหมดแล้ว
พี่ขอกลับ
เอากลับกลับบ้านหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรเราตีกลองได้
ก่อน
โอ้
เอาเอา
นายเล่นกีตาร์ได้ไม่ใช่เหรอ
อย่าเลยนะครับอย่าเลย
รถพอเถอะ พี่ว่าอายเขา
โอเคนะคะ
อ่ะครับ
เอาเป็นว่าขอบคุณทั้งสี่ท่านมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะนะคะและยังไงก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับแฟนคลับนะคะรวมทั้งค่ะวัน